พี่น้องของแท้นี่จ้ะพี่น้องเพิ่นว่าม่าน6 เดือนแล้วจ้ะพี่น้องนี่ สร้างใหญ่ อันนี้เพิ่นสมอีหยังไว้เนาะจ้ะนี่
สมโตสมโต
สมโตไว้โอ้เสียดายเนาะพี่น้อง แต่ว่าหักงามพี่น้องนี่ สมโตกับสุดยอดคือกันละพ่อบามันบ่ บามัน พ่อพันธุ์เลือดร้อยบามัน
มันเรียบร้อยแต่ว่าโต
จ้ะพี่น้องหัวหลุนธรรมชาติงัวแม่นี่ งัวท้องแรกเพิ่งผสมติดท้องอยู่ประมาณ6 เดือนพี่น้อง จ้าหวัดดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ ทั้งช่องคุณแม่อีสานบ้านนาพามวนนะจ้าพี่น้องเด้อ มื้อนี้คุณแม่จะพาพี่น้องมา ชมงัวงามๆเจ้าของเพิ่นว่าเพิ่นอยากเปิด ราคางัวจ้ะพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นอยากเปิดยกคอกเลยจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝาก กดติดตามในเด้อจ้ะ สั่นกระดิ่งไว้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนะจ้ะเนาะ จ้ะพี่น้องเฮาเข้าไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้าพี่น้องงัวคอกสวยๆจ้ะพี่น้อง เจ้าของเพิ่นอยู่ทางไหนเนาะ หวัดดีจ้า
โอ้สวัสดีครับ
จ้าจ้า คือว่าอยากเปิดงัวราคางัวบ่จ้า จะขายงัวบ่จ้านี่ เดี๋ยวเราไปเบิ่งงัวเขาไปเบิ่งในคอกเลยจ้ะพี่น้อง
ลูกของว่าเสียแล้ว
งัวสวยๆงัวบ้านๆงัวคอกบ้านๆพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นค้านเลี้ยงว่าซั่น <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นสิค้านเลี้ยงเอาว้ายอย่าได้หลายเด้อเด้อเด้อเออบ่เป็นหยังบ่ลูก เห็นคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเปิดคอกแน่ก็อยากออก เออไอ้ละ โอ้งัวเต็มคอกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเด้อ นี่แม่หายบ่ล่ะนี่เออ บ่ โอ้อีสร้างน้อยอีตุ้ยนุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว ผูกเชือกไว้เลยบ่ดิคาคอกไว้เลยบ่ อันเวลาเอาไว้ในคอกก็ต้องผูกไว้บ่ คันบ่ผูกมันเป็นหยังมันสิส้นกัน อาดงัว หนึ่งสองสาม สี่แปดเก้าโต อันสิเปิด งัวบ่จ้ะเปิดราคางัวบ่
เออ
สิขายบ่ติ
เออ
ขายตัวใดแน่
นี่ข้อมแม่ลูกเนี่ย50,000ทับแล้วทับที่ไว้แล้ว
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้ออันแม่นี่กับลูกใส่ลูกเพิ่น
นี่ละตัวใบอยู่นี่
โอ้ นี่พี่น้องลูกเพิ่นเป็นลูกชายเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ตัวนี้เป็นลูกของแม่นี่ว่าเปิดไว้เท่าใดโคมนี่
50,000ต่อรองได้
50,000จ้ะพี่น้องเพิ่นว่าต่อรองกันได้ อันนี้มาเบิ่งแม่ยาวๆนี่จ้ะพี่น้อง
อันนี้ก็50,000เด้อ
อุ้ยฮะ 50,000ลูกก็เป็นลูกเถิก
ท้องว่าง
ท้องว่างตัวนี้ท้องว่าง แต่ว่าตัวนี้เพิ่นทับแล้วจ้ะนี่ตัวนี้ แม่นี่ทับแล้ว แต่ว่าแม่นี่ท้องว่างเด้อจ้ะพี่น้องงัวงามงามนี่ เอ้างัวหน่อยตัวนี้มาเลยมั่มขึ้น
นี่ก็ ลูกเถอะ ท้องว่างหรือกัน
อันนี้แม่นี่ก็เป็นท้องว่างนะจ้ะลูกติดก็เป็นลูกเถิกมีแต่ลูกเพิ่นพี่น้องนี่
เปิดไป 60,000
นี่ อันนี้เปิดไว้60,000โคมนี่งัวลูกแรกเพิ่นว่า งัวลูกแรกจ้ะพี่น้อง ลูกเถิก โอ้เพิ่นว่าลูกแรกเบิดโคมใดก็ลูกแรกเบิดพี่น้อง
เลือกเอา
พี่น้องอยากได้อยากถอดอยากหยังก็มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเป็นโคมโคมอยู่จ้ะพี่น้อง อันนี้มันโคมโคมนั่นเด้บาดนี้ โอ้ยโอ้ยอันโคมนั่นเด้นั่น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 เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เอาบาดนี้มาเบิ่งอีแม่งามๆนี่โอ้ย โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะแต่มันหยอกๆเนาะ เดี๋ยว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  โอ้ เป็นคนไทยก็เห็น <laughs> เออนี่นี่นี่เห็นคางแล้วบัดนี้ พี่น้องของแท้มาแล้วจ้ะพี่น้องนี่ บามันเลือดลอย บามันเลือดลอย พี่น้องกำลัง เอามันหายบ่นี่ บ่โอ้มันสิมากินน้ำไม่ลามากินน้ำมา มากินน้ำมากินน้ำ อ๋อ
มันได้6 เดือนแล้ว
พี่น้องของแท้นี่จ้ะพี่น้องเพิ่นว่าม่าน6 เดือนแล้วจ้ะพี่น้องนี่ สร้างใหญ่ อันนี้เพิ่นสมอีหยังไว้เนาะจ้ะนี่
สมโตสมโต
สมโตไว้โอ้เสียดายเนาะพี่น้อง แต่ว่าหักงามพี่น้องนี่ สมโตกับสุดยอดคือกันละพ่อบามันบ่ บามัน พ่อพันธุ์เลือดลอย บามัน จ้ะพี่น้องหัวลุนธรรมชาติงัวแม่นี่ งัวท้องแรกเพิ่งผสมติดท้องอยู่ประมาณ6 เดือนพี่น้อง จ้ะพี่น้องงัวแม่นี่ หึ อันใดเกาะ อบท้องนะบ่ ประมาณ7 เดือน โอ้กำหนดคลอด10 พฤษภาพี่น้องนี่ สมวันที่12 สิงหาพี่น้องเพิ่นไล่เบิ่งแล้ว ก็สิคลอดประมาณพฤษภา โอ้อีหลาอย่านำกวนแม่เลยลูก พี่น้องเพิ่นสิขายเด้อจ้ะพี่น้องสี่โคม โอ้สามโคมสามโคมกับอีกแม่ กับอีกแม่ใหญ่นี่จ้ะพี่น้องนี่แม่สาว หัวหลุนธรรมชาติพี่น้อง นอกโจโก้เลยพี่น้องแล้วเป็นงัวเถิกเนาะแต่ว่าเป็นงัวแม่ ท้อง7 เดือนพี่น้องนี่
ม่านขาว
ท้องแรกเด้อจะสาวเป็นสาวเลยงัวแม่นี่ว่าท่านได้เคยมีลูกจักเทื่อพี่น้อง เจ้าของเพิ่นอยากขายเหรอเด้อจะตั้งราคาไว้หลายปานใดเนาะแม่งามๆนี่เนาะ
ก็ว่า80,000นี่ละ
เอาเจ้าเว้าดูเท่าไหร่ก็เพิ่นเว้าอยู่ไกลบ่ได้ยินราคา
80,000ต่อรองได้
เออเว้าไป 80,000ต่อรองได้พี่น้อง
ใกล้ๆคงที่กันไกลแล้ว
เพิ่นว่าอยู่ใกล้ๆน่ะส่งฟรีประมาณจัก100 โลนี่บ่ส่งฟรี <laughs>
บ่ปานนั้น
บ่ปานนั้น <laughs> ประมาณจัก50-60 โลส่งฟรีพี่น้อง
จังคุยกัน
จ้าคันไกลๆก็จังคุยกันจ้าพี่น้อง พี่น้องสนใจก็เดี๋ยวสิขึ้นเบอร์ให้เด้อจ้าพี่น้องโทรมาตามเบอร์เด้อจ้าพี่น้องเด้อ จ้าพี่น้องงัวฮู้ฮู้ เพิ่นเอามาเลี้ยงไว้เพิ่น ยากหลายอันหลายอย่างพี่น้องทั้งหญ้าช่วงนี้มันก็อยากอึดแน่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นแบ่งขายเด้อจ้าสามโคมพี่น้องโคมละ50,000 60,000แต่ว่าแม่นี่เพิ่นห้องไว้เท่าไหร่ก็ 80,000พี่น้องต่อรองราคาได้เด้อพี่น้องคันสนใจเด้อ
ที่ก็ 85,000
อีกบ่โดนดอกจ้าพี่น้องงัวก็สิขึ้นจ้าพี่น้องเดี๋ยวเปลี่ยนผู้นำใหม่เนี่ยบ่แน่พี่น้องเศรษฐกิจอาจจะดีเนาะ แต่พี่น้องงัวก็รอ งัวขึ้นราคาพี่น้องแต่ว่าเพิ่นยากหลายเพิ่นอยากขายออกเพิ่นขายออกไปเพิ่นก็ซื้อใหม่เขามาพี่น้องเอ้ยคนเคยเลี้ยงงัวอดบ่ได้ดอกพี่น้อง ซื้อมาขายไปเนาะได้กำไรนิดหน่อยก็ขายไปเนาะแต่เพิ่นว่าเอางัวชุดนี้เพิ่นมันนอนคอกโดนแล้วจ้ะพี่น้องนี่
ตากแดดเด้อ
ช่วงนี้จ้ะพี่น้องเพิ่นเบ้าออกคอกก็อยากอันนี้จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ งัวขาดหญ้าเอาไว้คอกหลายมันก็อยาก เอาสุกๆจักหน่อยจ้ะพี่น้องแต่ว่าก็ยังสีสันสดใสบ่งามตัวนี้โอ้ยสี
หญ้าบ่มี
งามงามงาม แม่มันติดโบดโอ้อีนี่
หญ้าบ่ถึง
เอางามพี่น้องเอาทักมาตามเบอร์นะเอาบอกเบอร์พี่น้องเขาแน่
089
เดี๋ยวจะเฝ้า เออว่าข่อยไทยปิ้นไปปิ้นมาอยู่เอา
089
เออ
9171
เออ
025
เออ พอแป้
เออก็ แป้ห้อย
ห้อยห้อยบ่
ดอนที่เงินละห้อยแป้ว่าง
เออเออ จ้ะพี่น้องห้อยแป้อภิกัดนี่อยู่บ้านดอนเชียงยืนจ้ะพี่น้อง ตำบลโพนสูง อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อใกล้ๆสนใจทักมาเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ โอกาสดีๆบ่มีอีกแล้วเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ <laughs> งัวคอกงัวคอกบ้านๆจ้ะพี่น้อง ติดต่อกันนายห้อยโดยตรงเลยจ้ะตามเบอร์ขึ้นให้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ
ห้อยเลี้ยงดอกบ่ห้อยขาย
นายห้อยเลี้ยงจ้ะพี่น้องเพิ่นมักเลี้ยง <laughs> เพิ่นมักเลี้ยงงัว แต่ว่าเพิ่น นั่นเพิ่นก็ขายออกซื้อมาขายออกจังซี่แหละพี่น้อง เอางามงามพี่น้อง หญ้ามันอึดเนาะ หน้าแล้งผู้ใดก็อึดหญ้าเอ้ยหยุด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  อึดหญ้าอึดยุง เอาจ้ะพี่น้องตามนี้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ จ้ะขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า